ทีมนักวิทยาศาสตร์เผยถึงวิธีที่น่าอัศจรรย์มาก ๆ ที่จะทำให้ความจำของเราดีขึ้นได้ถึง 226%ด้วยการใช้เพียงแค่น้ำมันหอมระเหยเท่านั้น ต้องบอกงี้ว่าเป้าหมายแรกเลยของทีมเขาต้องการที่จะหาวิธีในการลดความสูญเสียด้านการรับรู้ในผู้สูงอายุ เขาก็เลือกใช้วิธีการเสริมกลิ่นมาช่วยปรับปรุงความสามารถทางปัญญา นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้รวบรวมผู้เข้าทดสอบจำนวนทั้งหมด 43 คนค่ะ อายุตั้งแต่ประมาณ 60-85 ปี ทั้งเพศชาย และก็เพศหญิงใช้น้ำมันหอมระเหย คืนละ 1 กลิ่น 2 ชั่วโมงต่อคืน ต่อเนื่องกัน 6 เดือน หลังจากนั้นนะคะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็เก็บข้อมูลด้วยเครื่อง MRI พบเขาว่าผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบเนี่ยมีความจำที่ดีขึ้น 226%มีผลต่อการรับรู้แล้วก็ระบบประสาทที่ดีขึ้นด้วยค่ะ การทดลองทั้งหมดนี้นะคะ ก็สะท้อนให้เราได้เห็นว่า essential oil อาจจะเป็นวิธีธรรมชาติ แล้วก็เป็นวิธีที่เรียบง่ายในการดูแลสุขภาพสมองของเรา ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจรายละเอียดของงานวิจัยในครั้งนี้ เราแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ